มะม่วงเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในประเทศไทยและทั่วโลก แต่เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเราถึงเรียกผลไม้ชนิดนี้ว่า มะม่วง มีที่มาที่ไปอย่างไร ที่มาของชื่อ มะม่วง คำว่า มะม่วง มีที่มาจากคำว่าหมากม่วง ในภาษาไทยโบราณ โดยคำว่าหมาก ในสมัยก่อน หมายถึง ผลไม้ชนิดต่างๆ ต่อมาคำว่าหมาก ได้ถูกละไว้ทำให้เหลือเพียงคำว่าม่วง ซึ่งเป็นชื่อเรียกผลไม้ชนิดนี้ ข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับที่มาของชื่อ มะม่วง มีข้อสันนิษฐานหลายประการเกี่ยวกับที่มาของชื่อ มะม่วง ดังนี้ สีของใบอ่อน ในสมัยโบราณคนไทยสังเกตว่า ใบอ่อนของมะม่วงป่า มีสีม่วง จึงเรียกผลไม้ชนิดนี้ว่า หมากม่วง อิทธิพลจากภาษามลายูคำว่า มะม่วง อาจมีที่มาจากคำว่า manga ในภาษามลายู ซึ่งต่อมาได้กลายมาเป็นคำว่า mango ในภาษาอังกฤษ สีของผลมะม่วง ในอดีต มีข้อสันนิษฐานว่ามะม่วงในอดีตมีผลสีม่วง จึงถูกเรียกว่า หมากม่วง การเปลี่ยนแปลงของภาษา เมื่อเวลาผ่านไปภาษามีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาทำให้คำว่าหมากม่วง ถูกเรียกสั้นลงเหลือเพียงมะม่วง ซึ่งเป็นชื่อที่ใช้กันในปัจจุบัน สรุป ชื่อ มะม่วง มีที่มาจากคำว่า หมากม่วง ในภาษาไทยโบราณ โดยมีข้อสันนิษฐานต่างๆ เกี่ยวกับที่มาของชื่อนี้ ไม่ว่าจะเป็นสีของใบอ่อนอิทธิพลจากภาษามลายู หรือสีของผลมะม่วงในอดีต การเปลี่ยนแปลงของภาษายังส่งผลให้ชื่อนี้ถูกเรียกสั้นลงเหลือเพียง มะม่วง ในที่สุด